กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้องพุทโธเนาะครับเนาะ มานำหาฮอดโรงเรียนเลยครับท่านผู้ชมเนาะ น้องพุทโธกำลังสวดมนต์อยู่ครับท่านผู้ชม คุณครูเพิ่นพาสวดมนต์เนาะครับเนาะกราบพระสวดมนต์ครับท่านผู้ชมเนาะ สิพานั่งสมาธิว่าซั่นครับ บ่าวแอมเราทงหูยินข่าวกับบ่รอซ่าล่ะครับท่านผู้ชม มาสอบถามน้องพุทโธว่า นั่งสมาธินี่จะเห็นหยังแน่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ คนก็หลายยัง นำหายังบ่เจอครับท่านผู้ชมนำหาน้องพุทโธยังบ่เจอครับท่านผู้ชมเนาะ ถ้าให้น้องพุทโธ เลิกเรียนแล้ว บ่าวแอมบ่ทงจังสิ ถามน้องพุทโธว่า เห็นอีหยังแน่ครับ แต่เฮายินข่าวว่าน้องพุทโธนี่ เห็นหลวงปู่ลึกลับองค์หนึ่งครับ อยู่กลางป่า มาบอกเลขสองตัวครับท่านผู้ชมเนาะ หลวงปู่นี่จักมาแต่ไสครับ เด็ดแห้งครับท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องพุทโธกันเลยครับก็ยืนถ่าอยู่ฟังทั้งผลครับท่านผู้ชม สวัสดีครับน้องพุทโธสวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ โอ้เป็นยังไงเนาะบักลาได้นั่งสมาธิอยู่อยู่บ่น้องพุทโธ
นั่งอยู่ครับ
นั่งอยู่
ครับ
โอ้ยเว้าสู่ฟังหน่อยเห็นหยังเนาะมีแนวดีๆมาฝาก เอฟ ซี บ่เนาะงวดนี้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ บักลานั่งไปไสเนาะเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
ผมก็นั่งสมาธิครับ นั่งได้มื้อคืนนี่ล่ะครับ
นั่งสมาธิเมื่อคืนนี่
ครับ
ครับผม เป็นจังไดเรื่องราวเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
ผมก็นั่งสมาธินั่งโดนเติบครับ
ครับผม
นั่ง นั่งโดนเติบนั่งไปเห็นหลวงปู่คนหนึ่งครับ
ครับ
นั่งหลวงปู่คนนั้นนั่งสมาธิอยู่กลางป่าใหญ่เลยครับ
ครับผม
มีแต่ป่าครับมาหัน
ครับ
ผมก็เลยค่อยๆเข้าไปหาเพิ่นครับ
<laughs> ค่อยๆย่างค่อยๆคลานเข้าไปหาเพิ่นบ่
ครับ
ครับผม
เพิ่นก็รู้อยู่ครับ
เพิ่นรู้เพิ่นรู้อยู่บ่
เพิ่นรู้เพิ่นก็บอกว่าไอ้หนูเจ้ามาจากไหน
ครับ
ผมก็บอกว่า มาจากบ้านครับ
ครับผม
มาที่นี่ ผมก็บอกว่า มาจากบ้านนั่งสมาธิมาเห็นหลวงปู่อยู่นี่ครับ
ครับ
หลวงปู่เพิ่นก็ลืมตาขึ้นนะครับ
ครับ
มาที่นี่ผมก็กราบหลวงปู่ครับ
ครับ น้องพุทโธครับหลวงปู่เพิ่นว่าจั่งใดอีกครับ
หลวงปู่เพิ่นว่าจะให้โชคครับ
สิให้โชค
ครับ
โชคแนวใดน้อ
จะ จะให้โชคไงครับ
ครับผม
ผมก็ถามว่าโชคหยัง
ครับ
เพิ่นก็บ่ปากครับ
ครับ
เพิ่นก็บอกเลยว่าโชคแปดสี่ครับ
แปดสี่
ครับ
เป็นตัวเลขแปดสี่ก็ได้เนาะ
ครับ
โอ้เพิ่นบอกซ้ำนี่บ่
ครับ
เพิ่น
วัน
หึ เพิ่นได้บอกสามตัวบ่
บ่ได้บอกครับ
บอกแต่สองตัว
ครับ
แปดสี่แปดสี่บ่
ครับแปดสี่แปดสี่กลับกันนำก็ได้ครับสี่แปดแปดสี่
ผมยินชัดเจนแท้ตัว
ครับ
อืมครับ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 จังได๋อีกน้องพุทโธบัดนี้
ครับมีแค่นี้ล่ะครับ ผมก็กราบลาเพิ่นก็ย่างย่างในจิตหน้าสีออกไปครับ
อืม
บัดนี้ผมก็ไปเห็นผีหัวขาดครับ
ออกออกจากมาหาหลวงปู่แล้วบ่เห็นผีหัวขาดหรือเห็นอยู่หั่น
เห็นหลังออกมาครับ
จังไดครับ
เห็นหลังออกมาครับ
ครับ
ผีหัวขาดมันก็ย่างมาหาผมครับ
ครับผม
มันหัวขาดแต่มันแนมเห็นครับ
โอ้ครับ
มันถือหัวไว้ในมือครับ
ครับ
มันก็มาหาผมก็บอกว่าขอส่วนบุญส่วนกุศลนำแหน่ครับ
โอ้ครับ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 
ผมก็บอกว่าแล้วจะให้ส่วนบุญส่วนกุศลทำบุญให้หยาดน้ำให้ครับ
ครับผมอืมหลวงปู่หึ
แล้ว ผีหัวขาดก็ย่างหายไปในความมืดเลยครับ
โอ้ครับครับครับสาธุสาธุ
บ่ได้บอกเลขครับ
โอ้บ่ได้บอกเลข
ครับ
ครับผมมีแต่หลวงปู่เนาะบอกเนาะ
ครับหลวงปู่บอก
เพิ่นชื่อว่าจั่งใดรู้บ่
บ่รู้ครับ
อืมหลวงปู่เฒ่าหรือหลวงปู่หนุ่ม
หลวงปู่เฒ่าครับ
อืมหลวงปู่เฒ่าเนาะ
ครับ
โอ้ยหลวงปู่ลึกลับแล้วนี่แนวนี้ <laughs> เนาะน้องพุทโธเนาะครับผมมีหยังอีกบ่ครับน้องพุทโธ
มีแค่นี้ล่ะครับ
ไอ้แดงไปนำอยู่บ่ล่ะไอ้แดง
สีแดงว่าอะไรเป็นน้ำครับ
โอ้ไอ้แดงบ่ได้ไปนำเนาะครับผม
ครับ
ตัวเลขตัวใดก่อนเฮ้อหลวงปู่เพิ่นบอกเฮ้อ
แปดสี่ครับ
แปดสี่
ครับเพิ่นอยากกลับก็สี่แปดครับ
ครับผมครับผมน้องพุทโธโอ้ขอบคุณน้องพุทโธหลายๆครับ สวัสดีครับน้องพุทโธสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงกับสิจดตัวเลขของน้องพุทโธไว้แคปหน้าจอเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นกำลังนั่งสมาธิเมื่อคืนนี่สดๆร้อนๆครับท่านผู้ชมไปเบิ่งตัวเลขกันครับ ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของน้องพุทโธเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะนั่งสมาธิ เห็นหลวงปู่อยู่กลางป่าครับท่านผู้ชม เป็นพระธุดงค์ก็ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวนี้ก็บ่ทราบครับ เป็นหลวงปู่ลึกลับก็แล้วกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะหลวงปู่ลึกลับครับท่านผู้ชมมาบอกเลขแปดสี่แปดสี่ครับท่านผู้ชมของน้องพุทโธนั่งสมาธิเมื่อคืนนี่ครับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด้อครับท่านผู้ชมเนาะบัดหามีโชคใหญ่กับน้องพุทโธครับนี่แหละครับแปดสี่หางเดียวโคโลครับท่านผู้ชมนี่แหละครับแคปหน้าจอไว้ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกะลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงกับสิพา เอฟ ซี ไปเบิ่งของดีเนาะครับเนาะ บ่าวแอมเราทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นลูบหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ